สวัสดีครับเพื่อนๆชาว SO COOL TV หายกันไปนานนะครับ วันนี้กลับมาอีกครั้ง พวกเรากำลังจะเดินทางไปจังหวัดสุราษฎร์ธานีเพื่อไปเล่นคอนเสิร์ตนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าโมงเย็นตรงนะครับ โทรศัพท์เข้า วันนี้ก็เดินทางด้วยเครื่องบินนะครับ แต่ก่อนจะไปเครื่องบินเราก็ต้องต่อ Airport Link นะฮะ ซึ่งเป็นรถไฟด่วนพิเศษนั่นก็คือ Express ซึ่งถ้าเป็นคนอื่นก็จะจ่ายน้อยๆ แต่ว่าเดินทางครึ่งชั่วโมงหลายป้ายนะครับ เอ้ย เออ ใช่ แต่ว่าของเรานี่ก็จะเป็นแบบไม่จอดราคาประมาณเกือบร้อยบาทนะครับ แล้วก็ สิบห้า นาทีก็ถึง พอเราเอาตังค์ไปให้เขาเขาก็จะให้เหรียญนี้มา เมื่อก่อนเป็นตั๋วนะครับ เดี๋ยวนี้พัฒนาให้เหรียญนี้มา วิธีเข้าไปก็คืออมไว้ที่ปากนะครับ แล้วที่กั้นก็จะเปิดให้เราเข้าไป แล้วก็กลืนลงไปนะฮะ แล้วก็ไม่ยากครับ เวลาตอนถึงที่เวลาลงเราก็ขี้ออกมา แล้วก็คืนให้เขาเท่านี้เราก็จะไปที่สนามบินได้ครับผมเดี๋ยว เจอกันครับ ตอนนี้เราก็ขึ้นมาอยู่บน Airport Link แล้วนะครับ ซึ่งคนโง่ๆก็จะเข้าใจว่าเป็น บี ที เอส ฮะ ซึ่งมันคนละอย่างกัน เป็นรถไฟฟ้าเหมือนกัน แต่ว่านี่มันคือ Airport Link ที่ใช้เฉพาะไปสนามบินเท่านั้น คนโง่ๆคนนั้นก็คือ ผมเองนะครับ เข้าใจว่าเป็น บี ที เอส <laughs> แล้วก็นี่นะฮะ
Welcome to Airport Rail Link Express. ยินดีต้อนรับสู่รถไฟฟ้าด่วนท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ
นี่ฮะก็มีพนักงานต้อนรับพูดอย่างนี้นะฮะ ไม่รู้ว่าได้วันละกี่บาท ฮะ อ๋อ คอมพิวเตอร์เหรอ อืม <laughs> อ่า
ไปค้านพี่เขาเมื่อกี้
เอาละครับ เอาละครับ ผมเบื่อเต็มทีกับการกินฟาสต์ฟู้ดที่สุวรรณภูมิ เพราะว่าอย่าหาว่าว่าเลยสำหรับผมแล้วมันไม่อร่อยพอที่จะกระเดือกเข้าไปในท้อง เดี๋ยววันนี้ลองจ่ายตังค์แพงๆ นั่งกินร้านดีๆกันข้างบนกันทั้งวงเลยก็แล้วกัน <laughs> ปรึกษาแล้วยัง
ไม่ต้องปรึกษาพี่โจ๊กเลี้ยงอยู่แล้ว สบาย
เอาละฮะเดี๋ยวไปรอเจอที่สนามบินครับ ตอนนี้เรากำลังไปที่เครื่องบินแล้วนะครับ เพราะเวลานั้นเหลือน้อยแล้ว เดี๋ยวยังไงตามผมมาเลยนะครับ แต่เราควรจะไปแบบธรรมดาธรรมดาไม่ให้คนรู้ว่าเป็นศิลปินดาราเดี๋ยว เขาจะแตกตื่นแล้วขาดความเป็นส่วนตัวไปดีกว่า
오빤 강남스타일. 강남스타일. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일.
เยี่ยมไปเลย
강남 스타일. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일.
เอ้ยพี่โจ๊กเมื่อกี้บอกว่าจะพามากินอะไรหรูๆไม่ใช่เหรอ
ผมเบื่อเต็มทีกับการกินฟาสต์ฟู้ดที่สุวรรณภูมิเพราะว่าอย่าหาว่าว่าเลยสำหรับผมแล้วมันไม่อร่อยพอที่จะกระเดือก เวลามันน้อย นี่ไม่ได้มุกนะ จริงๆหกโมงตอนนี้เราต้องไปถึงเครื่องแล้ว
อ่า
ก็เลยต้องกินที่มันเร็วที่สุดเอาไว้วันหลังนะเฮ้ยเป็นมุกตลกเป็นมุกตลก
เป็นมุกเป็นมุกที่เลอะนี่เป็นแบบ makeup สร้างขึ้นมา กินแล้ว
ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่การบินไทยเครื่องใหม่นะฮะเป็นไทยสมายนะฮะจุดนี้ก็แอร์ก็ใส่ชุดสีส้มนะครับปกติเราจะ ไม่ค่อยเห็นในลุคแบบนี้สักเท่าไหร่แล้วก็เมื่อกี้ก็มีคนมาแนะนำวิธีการใช้ประตูกับกอฟโซคูถ้าผมฟังไม่ผิดนะฮะ
ไทยสมายนี่แปลว่าอะไรครับ
ไทยยิ้ม
อะไรเกิดเป็น elephant smile ฮะ
ช้างยิ้ม มันอยากเล่นมากเลยไงเนี่ยถ้าได้ยินไม่ผิดเนี่ยเขาบอกว่าประตูนี้เป็นประตูทางออกฉุกเฉินกรุณาอย่าเปิดเล่นนะคะเพราะถ้าเกิดว่าผู้โดยสารเปิดก็ก็ก็เปิดเลยอะ เอาละฮะทางนี้ก็ไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวชาวสุราษฎร์เจอกันที่สุราษฎร์ครับ
ใจจริงๆอยากกลับแล้วเธอก็ยังไม่กลับ ใจจริงๆอยากนอนพับแต่ว่าเจออย่างนี้คงไม่หลับ
ตอนนี้เราก็ถึงจังหวัดสุราษฎร์ธานีแล้วนะครับนี่ฮะจะมีเซ็นทรัลเปิดใหม่วันที่สิบเอ็ดตุลาคมนี้ครับรู้สึกว่าตระกูลของน้องพีทพัชระนั้นจะรวยกันใหญ่แล้ว นะครับนี่นะฮะเมื่อมาถึงสนามบินก็จะมีการต้อนรับนะครับทุกคนก็จะมารวมตัวกันที่จุดนี้นะฮะเพื่อรอซูชิที่จะหมุนมาเสิร์ฟให้ทานกันก่อนนะครับผมแต่ดูจะไม่ค่อยมีมารยาทในการกินกันสักเท่าไหร่นะครับเชื่อผมก็ควายแล้วครับ ก็ได้เวลาที่พวกเราโซคูจะไปเล่นคอนเสิร์ตกันแล้วนะครับเดี๋ยวตามไปดูที่เวทีกันเลยครับ
เธออาจจะลืมไปแล้ว ว่าฉันนั้นเป็นสิ่งนี้ เธออาจจะลืมไปแล้ว ถ้าเธอยังแค่ก็ยังจะให้ทบทวน
อ้าว
ไม่ไม่คือน้องๆเขานึกว่าพี่จะร้อง ร้องกันได้เกือบหมดเลยเหลือสามสี่คำทำไมไม่เอาให้หมด เอาใหม่ขออีกรอบหนึ่งท่อนสุดท้ายเลย ไม่ต้องแล้วเล่นเลยดีกว่าเอาเลยครับสิ่งมีชีวิตที่คิดได้และเจ็บเป็นครับผม
เธออาจจะลืมไปแล้ว ว่าฉันก็เป็นสิ่งมีชีวิต ที่คิดได้และเจ็บเป็น เหมือนเธอ เธออาจจะลืมไปแล้ว ว่าฉันก็มีสมองและหัวใจ เกิดแล้วตายเหมือนกับเธอ ถ้าเธอยังแค่ก็อยากให้ทบทวน ว่าฉันจะเป็นยังไง
กลับบ้านแล้วครับโชคดีครับ สวัสดีครับ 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 ตอนนี้ก็คือบรรยากาศ <laughs> ตอนนี้ก็คือ <laughs> และนี่คือบรรยากาศหลังคอนเสิร์ตจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ก็ผิดคาดนิดนึงครับ จากตอนแรกที่ตอนผมมา sound check ผมจะเห็นระดับเวทีมันจะ สักครึ่งเวทีได้แล้วมันเป็นเหมือนสนามหญ้า ผมก็ไม่คิดว่าคนจะมายืนเหยียบบนสนามหญ้าได้อะไรเนี่ยเพราะมันเป็นสวนเหมือนสวนสาธารณะด้วยถ้ามาเหยียบมันก็อาจจะหญ้าตาย แล้วถ้าพอพอมาเล่นก็คนก็ให้การต้อนรับดีมากนะครับแฟนเพลงที่สุราษฎร์นี่ก็แบบถือว่าแบบน่ารักทีเดียวเชียวนะครับมาดูกันแน่นเลยสนามตรงสนามหญ้านี่ไม่สนละเหยียบกันเละเทะเลย นะฮะเนี่ยพี่ครับสัมภาษณ์หน่อยครับ
สนุกมากเลยครับรู้สึกว่าเป็นงานกลางแจ้งแรกๆในชุดนี้เลยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะแต่ว่า สนุกดีฮะสาวๆก็น่ารักมากเลยอะ
วันนี้ก็เป็นคอนเสิร์ตอีกคอนเสิร์ตหนึ่งที่เพื่อนๆ แล้วก็แฟนๆเพลงของเราเนี่ยก็ให้การตอบรับได้ดีมากนะครับกรี๊ดกันดังสนั่นแล้วก็ให้ทำอะไรก็ทำนะครับสนุกมากกับคอนเสิร์ตนี้นะครับใช้ได้ครับเยี่ยม
และต่อไปคือช่วงที่เรารอคอยครับ นิทานก่อนนอน เอาละครับท่านผู้ชม และก็มาถึงช่วงที่เรารอคอยกัน นั่นก็คือ นิทานก่อนนอน เราจะให้เด็กๆทุกคนได้นอนหลับฝันดี แต่ในมุมมองของผม การเล่าเรื่องนิทานสดใสน่ารัก จะทำให้เด็กตามหลักจิตวิทยาแล้วทำให้เด็กอ่อนแอกระต่ายกับเต่าเต่าน่ารักเป็ดขี้แตกอะไรก็ตาม จะทำให้เด็กอ่อนแอ เราต้องปูพื้นฐานเรื่องโหดๆทำให้เด็กมีความเข้มแข็งทะเยอทะยานเป็นผู้นำ เราจะมาพูดกันเรื่องลูกผู้ชาย หลายคนอาจคิดว่าผู้ชายหน้าหล่อใสบอยแบนด์นั่นคือผู้นำนี่คือผิดไม่ใช่ จริง ๆ แล้วผู้ชายเสน่ห์ไม่ได้อยู่ที่หน้าตา โดยเฉพาะรอยแผลเป็น แผลเป็นเนี่ยคือสิ่งที่แฝงไปด้วยความทรงจำผู้หญิงเห็นผู้หญิงชอบ ดูอย่างมือข้างซ้ายของพี่แป๊ก เห็นรอยเขี้ยวนี่ไหมครับท่านผู้ชม โดนปลาปิรันย่ากัด
ที่ลุ่มแม่น้ำอเมซอน
ชาวบ้านได้ส่งจดหมายร้องเรียนมา
เพื่อไปตามล่างูยักษ์อนาคอนดา
ตัวมันทั้งใหญ่ เขี้ยวมันทั้งยาว ความยาวของมันน่ะสูงมากกว่า
สองเซนติเมตร
บ้าน่ะมันไส้เลือนแล้ว แต่ถ้าเป็นผมผมไม่กลัวหรอกงูยักษ์อนาคอนดา
พี่กลัวอะไรครับ
<laughs> ผมไม่กลัวอะไรเลย
ถ้าไม่กลัว
เพราะผมมีเทพที่คุ้มครองผมอยู่
ใครอ่ะพี่
เทพสุด
ซุดก็คือใครอ่ะ
สุดคือหัวหน้าของเหล่าทวยเทพเป็นผู้สร้างมนุษย์มีอาวุธคือสายฟ้า อาศัยอยู่บนยอดเขาคุจกูฏ
เขาคิดจะกูดนั่นมันอยู่กัน
ต่องูยักษ์อนาคอนดาไม่เป็นไรเดี๋ยวกูเล่นซ้ำได้
เองด้วย
กันต่องูยักษ์อนาคอนดา แล้วตกลงตามล่ามันได้ไหม
สามตัวเต็มหลังรถสิบล้อ
อ่าแล้วไปโดนปลาปิรันย่ากัดได้ยังไง
ขากลับแวะล้างมือ
ก็เลยโดนกัด
ครับ
<laughs> นี่ผมจะเล่าเรื่องที่ตลกจริงๆให้ฟังนี่มีผู้หญิงคนหนึ่งสวยมากแล้วก็มีเศรษฐีเป็นผัวเขาบ้านนี่เป็นวังเลยแล้วทีนี้ปุ๊บผัวขับรถออกไปทำงานต่างจังหวัดรวยมากเลยนะเมียสวยๆเนี่ยคุณนายเนี่ยเดินลงมาข้างล่างไปหาคนสวนฟังคุณแล้วกันมึงไม่ต้องเล่าหรอก บอกว่าโชคครับตามฉันมาที่ห้องนอนไอโชคก็เดินตามขึ้นไปเปิดประตูเข้าไปไอไอโชคก็หัวใจเต้นตึกตักตึกตักโอ้ยคุณนายเรียกไปทำไมวะคุณนายนอนแผ่ล่างใน ใส่ชุดนอนบางๆนอนแผ่ราบอยู่บนเตียง คุณนายก็บอกว่าถอดชุดชั้นในฉันออกโทษก็ถอดเสื้อชั้นในออกถอดกางเกงในฉันออกด้วยหัวใจโชคเต้นรัวถอดกางเกงในคุณนายออกถอดทั้งเสื้อในคุณนายออกกางเกงในคุณนายออกและคุณนายก็พูดว่าทีหลังแกจำไว้นะอย่าเอาชุดชั้นในฉันไปใส่เล่นอีก ฝันดีครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ
เธอไม่หวั่นแต่ฉันมันไม่ว่าให้คนจะเป็นจะตายเธอไม่รับไม่รู้อะไร